สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากเล่นฮูลาฮูปนะคะ วันนี้มาดามมีคำตอบในการเลือกซื้อให้กับทุกคนค่ะ ใครสนใจก็มาฟังคลิปกันต่อเลยนะคะ ห่วงอันนี้ซื้อใน Shopee นะคะ สามารถปรับน้ำหนักได้ มีคนทักมาขอซื้อเยอะมากเลยค่ะ เสียดายจังที่ไม่ได้เป็นคนขาย มาดามขายประกันค่ะ สนใจประกันทักมาได้นะคะ ก่อนอื่นขอพูดถึงห่วงของตัวเองก่อนนะคะ ห่วงตัวนี้สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ค่ะ ครั้งนี้ใส่ข้าวสารนะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถ้าต้องการใส่ทรายเพิ่มก็อาจจะหนักขึ้นมากกว่าเดิมนิดหน่อย
จุดประสงค์ของการเล่นฮูลาฮูปคือเราต้องการให้ร่างกายมีการ burn เผาผลาญได้ดี ดังนั้นการหมุนห่วงด้วยความเร็วจะช่วยในเรื่องของการสร้างระบบเผาผลาญให้ดีขึ้น น้ำหนักของห่วงมีส่วนสำคัญ เพราะช่วย save กระดูกสันหลัง และยังช่วยทำให้เราสามารถใช้ห่วง ออกแบบท่าบริหารร่างกายอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ การออกกำลังกายอันดับสุดท้ายเราต้องมีอารมณ์ร่วมในการออกกำลังกาย ความสนุกสนานเป็นตัวช่วยสร้างระบบเผาผลาญให้ดีขึ้น ดังนั้นเราต้องมีความสนุกร่วมกับการเล่น ในการเล่นห่วงฮูลาฮูปให้สนุกนั้น เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกับห่วงให้ได้ก่อน รู้จังหวะรู้ทิศทาง เราก็สามารถที่จะออกแบบท่าทางได้อย่างมากมาย มาสนุกร่วมกันนะคะ ในการบริหารร่างกายเพื่อลดสัดส่วนทุกสัดส่วนนะคะ เราจะใช้ห่วงในการ burn เท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นการ save ร่างกายในส่วนของกระดูกสันหลัง เราจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการ burn เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ที่ใช้การบริหารฮูลาฮูปในการ burn และ cardio รวมกับการ weight เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ร่างกายจึงลดสัดส่วนด้วยความสมดุลลงไปเรื่อยๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของมาดามนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ สู้ๆค่ะ